คุณว่าจะมาไฮไลท์แจกไฮไลท์เหี้ย
ขยะเหี้ยแอคคุยอะไรไว้กระจอกไอ้สัตว์ไอ้กากไอ้ควยไฟกลางก็ไม่ไหวเหี้ยไฟกลาง
ไอ้ไอ้เหี้ยหัวชมพูบ้านคอในสัตว์มีบทตอนคุยกับสภาไอ้เหี้ยแต่ตัวแจกไฮไลท์เลยควายแต่ตัวแจกไฮไลท์เลยควายแต่ตัวแจกไฮไลท์เลยควาย
เดเดชนะเดเนชนะไอ้เหี้ยเจ๊ไอ้เหี้ยฟรีไอ้สัตว์กากเดเดชนะเดเนชนะ เดเดชนะเดเนชนะ
แล้วมึงเป็นไร ฮะ ดูกูตบแม่ง
สภาเปิดประตูหน่อยได้ไหม เป็นอะไรเนี่ยเล่นแล้วไม่จบหรอ
ก็ถามก็ถามรู้มือยัง
ไม่ผมถามว่ารู้มือเฉยๆหรือเปล่าผมด่าตอนไหนอะเอา
เอาต่อไหมเนี่ยเป็นไรอะ
เอาเนี่ยนายเป็นอะไรเนี่ย
เป็นไร
น้องผมก็ถามดีๆนายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ผมยังไม่ได้เป็นอะไรเลย
นายเป็นไรอ่ะ
นายเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นไรเลยครับ
เออนายก็
นายก็ก้มไปดินายแพ้
นายก็ไม่ไหวนายก็ก้มไปดิก็ก้มก้มหน่อยก้มหน่อย
ก็ก้มหน่อยดินะ
ก็ก้มหน่อยรู้รู้ว่าไม่ไหวก็ก้มหน่อยก้มหน่อยทีหลังอ่ะไม่ต้องไม่ต้องแอคเยอะหรอก
ครับพี่
นายนายนายก้มดินายก้มดิ
ครับพี่ครับพี่
ก็แค่นั้นแหละ
สรุปนายสรุปรู้มือยังนายเหรอนายรู้มือยังเหรอ
ครับพี่
ครับก้มก้มหน่อยครับก้มหน่อย
ครับพี่ครับ
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยก้มก้มก้มหน่อยครับก้มหน่อยครับว่าไงครับ
ก้มหน่อยครับก้มหน่อยดิก้มดิก้มก้ม
ฮัลโหลครับให้เจก้มนะครับไม่ใช่เจปาร์กนะเจอะครับเจสเปซอะ
เจสรุปรู้มือยังเนี่ยเจเหรอ
เจสเปซอะครับก้มหน่อยครับก้มหน่อย ไปไหนครับไปไหน ไปไหนครับเจเจรู้มือไหมครับเจ
รู้มือยังเจเหรอ
เจครับรู้มือ
เจสรุปรู้มือยังเจ
โอ้โหบาปมากเลยครับโดนรถชนด้วยคนวิ่งมาเป็นสิบอ่ะ
แฉชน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 เพื่อนชนชนเอามาเอามาได้เร็วเอามาคุยอะไรสไตล์ไอ้เหี้ยเอามาเอามาได้เร็วเอามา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 ตายเยอะไอ้สไตล์ไอ้เหี้ยคุยอะไรสัตว์คุยอะไรเอามาเอามารอผมนะรอผมนะรอผมนะตายไอ้สัตว์กลับบ้านมันกลับบ้านมันกลับบ้านมันคุยอะไรสไตล์
กูลงไปกูลงไป กลับมาเลยเอาหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
คนละเชิงเลยมึงกับกูคนละเชิงเลยสัตว์ คนละเชิงเลยเหี้ยคนละเชิงเลยสัตว์กลางคนละเชิงเลยสมองแหลกหรือเปล่า
หน่อย
คุยอะไรไอ้สัตว์กากไอ้เหี้ยคุยอะไรไอ้สัตว์กากกลับมาเหยียบศพกลับมาเหยียบศพ คุยอะไรสัตว์ตายเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาดึงเพื่อนมาเอาศพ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 เพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมา
คุยอะไรตัดปอนคุยอะไรปอนดูคุยอะไรดึงศพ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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาเล่นซ้ายมาเล่นซ้าย คุยอะไรหลอนไอ้สัตว์การศพเด้การศพเด้หน้าซ้ายการศพหน้าซ้ายการศพหน้าซ้ายด้วย
ไปรับมันตีแหลม
มากลางเอาศพมากลางเอาศพมากลางยกมาอีกเอาศพมาอีก
คุยแล้วคนละเชิงไอ้สัตว์คนละเชิงเดี๋ยวกูม้วนเลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูม้วนเลยมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยเอาศพออกดิเอาศพออกไฟ
คุยหลอนเด้ไอ้สัตว์หลอนเด้
เอาศพออกไฟมา เฮ้ยปล่อยได้แล้วปล่อยได้แล้วปล่อยได้แล้วไม่เหยียบบ้านชนะแล้วเพื่อนปล่อยได้แล้วปล่อยได้แล้ว ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
คุยอะไรสัตว์หลอนเด้หลอนเด้สัตว์หลอนเด้หลอนเด้ฆ่าได้แค่น้องกูเลยสัตว์ฆ่ากูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยหน้าก็เหี้ยไอ้สัตว์คุยโทษโทษโทษ
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนหน่อย เดี๋ยวเพื่อนตายเยอะแล้วเพื่อนตายเยอะแล้วเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
คุยละคุยละเจ๊เจ๊เจ๊ไปช่วยเพื่อนเจ๊เออสวยเจ๊ ตายดิเจ๊
เอาเลยพี่อ๊อฟ
ลำเลยลำเลยแต่มึงลำเลยลำเลยสัตว์ตายเองเฮีย คุยเลยสัตว์ตายเองเฮีย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้อย่าพูดชื่อไอ้เฮียอย่าพูดชื่อกูกลัวไม่อย่าคุยอะไรสัตว์คุยอะไรคุยอะไรตายอีกไอ้เฮีย คุยอะไรสัตว์ไอ้เฮียคุยอะไรเฮีย คุยอะไรสัตว์ไอ้เฮียตายไอ้สัตว์คุยอะไรสัตว์ไอ้กูอยากกูจะตายเฮ้ยอย่าพูดชื่อตายอีกไอ้สัตว์ คุยอะไรอีเจ๊ตาย ตายไอ้สัตว์ตายเลยเฮียคนนะ คุยเฮียหลังอานไอ้สัตว์ไอ้หมาหลังอานไอ้เฮีย มึงเป็น เอฟ ซีเหรอไอ้สัตว์ เป็น เอฟ ซีเหรอไอ้เฮียคุยไม้บางตายไอ้สัตว์เฮียกระจอกไอ้เฮียควาย คุยอะไรสัตว์ลูกโคตรช้าเลยเฮียหลอนไอ้สัตว์มาฆ่าบ้านก่อนกลับมาฆ่าบ้านก่อนไม่งั้นแพ้เพื่อน หลอนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใครอยู่บ้านมันอ่ะ